ฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับเลี้ยงปูนานะครับ บ่อความสูง 40 เซนติเมตร ความยาว 3 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตรนะครับ หรือ 310 เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง 170 เซนติเมตรนะครับผม มาดูวิธีการทำนะครับนำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด 2 แผ่น 3 แผ่นมาต่อกันนะครับ โดยใช้แล็กซีนนะครับแล็กซีน ในการติดประสานตรงรอยต่อระหว่างแผ่นที่ 1 กับแผ่นที่ 2 นะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับ มีแค่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด มีแล็กซีน มีกาวร้อนหรือกาวประสาน
มีคัตเตอร์แล้วก็รูกันซึมนะครับ
แล้วก็มี cable tie นะครับ อันดับแรกเอาบอร์ดเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาต่อกันนะครับ ให้มันชิดกัน ใช้มือรีดให้มันเรียบ ไม่ให้มีอากาศนะครับ ไม่ให้มีช่องว่างนะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นอาจจะเกิดการรั่วซึมนะครับ รีดไปนะครับ รีดไปเรื่อยๆนะครับผมครับหลังจากที่เรารีดแล็กซีนนะครับผ้าเทปนะครับให้มันแน่นดีแล้วนะครับ เราจะทา2ชั้นนะครับ เรียบร้อยเราก็จะมาทากาวนะครับ เป็นกาวประสานหรือกาวร้อนนะครับ ที่ใช้ทาพวกวัสดุพวกพลาสติกนะครับ ทาพื้นผิวนะครับ ให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับ ให้กาวมันเซ็ตตัวนะครับ เวลาติดมันจะได้ติดแน่นแล้วก็คงทนนะครับ ไม่เยิ้มไม่เลอะเทอะนะครับ ทาไป ทาให้ทั่วเลยบริเวณที่รอยต่อนะครับ ที่เราใช้แล็กซีนติดไว้นะครับ เราจะใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดขนาดความกว้าง 10 เซนนะครับ 10 เซนติเมตรส่วนความยาวก็เท่ากับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มาติดนะครับทับตรงรอยต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีความคงทนแข็งแรงนะครับ ป้องกันการรั่วซึมนะครับ ที่จะเกิดขึ้นมาภายหลังนะครับ นี่ครับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เอามาตัดความกว้าง 10 เซนนะครับเราต้องทากาวด้วยนะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่ตัดมาให้แห้งก่อน แล้วนั้นก็มาทาบลงตรงรอยต่อระหว่างแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทั้ง 2 แผ่น ใช้มือหรือผ้ารีดให้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนั้น ติดแนบกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทั้ง 2 แผ่นนะครับ ไม่ให้มีลมมีอากาศเข้าไปนะครับ ให้ติดแน่น หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้มี กาวนั้นเซ็ตตัวแห้งนะครับ อันนี้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ติดทั้ง2แผ่นเลยนะครับ ส่วนด้านล่างไม่ต้องติดนะครับ ด้านล่าง อีกข้างหนึ่งด้านที่อยู่ตรงพื้นนะครับ ที่เราทับไว้ให้ติดแค่แล็กซีนสองครั้งแค่นั้นพอนะครับ แต่ข้างบนที่เป็นบ่อนะครับ เราจะติด แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ป้องกันการรั่วซึมนะครับ โอเค เรียบร้อยใช้มือรีดให้แผ่นนั้นแนบติดสนิทกันนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งไว้ให้กาวแห้งนะครับ หลังจากนั้นลำดับต่อมาเราก็จะมาทำการวัดขนาดนะครับ วัดขนาด ความสูงของบ่อนะครับ ทั้ง4ด้านเลยก็คือ ความสูงของบ่อ 40 เซนติเมตรนะครับ 40 เซนติเมตร แล้วก็ทำการขีดเส้นนะเพื่อ ให้ เห็นรอยให้ชัดเจนนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่ครับ แล้วก็ขีดเส้นทะแยงมุมทั้ง4ด้านด้วยนะครับ นี่ครับ ดูตามรูปภาพเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เส้นทะแยงมุม สูง 40 เซนนะครับ บ่อเลี้ยงปูนากระมังพอดีนะครับ 40 เซน ปูไม่ปีนออกแน่นอนนะครับ หรือดีจากนี้ก็ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดปิดมุมทั้ง4ด้านอีก ก็จะยิ่งดีนะครับ หลังจากขีดเส้นเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใช้คัตเตอร์กรีดลงตรงเส้นทะแยงมุมนะครับ ไม่ต้องกรีดจนมันขาดแค่ลงน้ำหนักพอแค่ให้ มันลงนิดหนึ่งนะครับ กดแค่พอนิดหน่อยให้มันพับได้นะครับ ทั้ง4มุมเลยนะครับ ทั้ง4ด้าน โอเค ใช้ มีด หรือใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับ ปลายแหลมนิดนึง อย่ากดแรงแค่พอให้มันพับได้ ทั้ง4ด้าน เพราะว่าเราจะพับเพื่อขึ้น โครงนะครับ แล้วก็จะใช้ cable tie รัดนะครับอีกทีหนึ่ง หรือบางท่านก็อาจจะใช้ คลิปสีดำนะครับ หนีบนะครับ คลิปหนีบไว้นะครับ แล้วก็ค่อยทำการรัดด้วยสาย cable tie อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังจะขึ้นโครงนะครับ เราจะพับมุมนะครับ นี่ครับดูวิธีนะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ ดู คลิปนี้ได้รับรองทำบ่อเลี้ยงปูนาหรือจะเลี้ยงปลาก็ได้นะครับ สบายเลยนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นสัตว์เลี้ยง ปลาไหลอะไรก็ได้หมดนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ลงทุนไม่เยอะ แค่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด 1 แผ่นก็ประมาณ100 บาทนะครับ 100 นิดนึงนะครับ แล้วก็ แว็กซีนแล้วก็มีกาวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนโครงเราก็ขึ้นโครงโดยการใช้ไม้ไผ่ มันก็จะประหยัด นะครับ ใช้ไม่กี่เส้นก็เรียบร้อยสวยงาม นะครับ ไม่ต้องลงทุนหลัก 2-3 พัน ถ้าบ่อขนาดนี้ถ้าเป็นกระชังบกก็ เป็นพัน 2,000 นู่นแหละครับ อันนี้ลงทุนแค่500ถึงหรือเปล่าไม่ถึงด้วยซ้ำ500 บาทนะทำง่าย อันนี้พับขึ้นมุมแล้วนะครับ นี่ครับดูตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆวิธีการ ไม่ยากนะครับ ท่านใดสงสัย นะครับ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามได้ในส่วนที่ตอบได้นะครับ ตรงไหนตอบไม่ได้ก็ เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นการบ้านมาตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพา ทำระบบระบายน้ำด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นวิธีการที่ ง่ายมากนะครับ การระบายน้ำเพราะว่าการเลี้ยงปูนานี้ สิ่งสำคัญคือการระบายน้ำถ้าเราขยันเปลี่ยนน้ำมันก็จะดีต่อปูนะครับ กินอาหารดีลอกคราบดีผสมพันธุ์ดีนะครับ ดังนั้นการทำระบบระบายน้ำที่สะดวกมันก็จะทำให้เราขยันทำให้เราทำงานง่าย ลดขั้นตอนนะครับ นี่ครับการขึ้นโครงนะครับ เราก็จะพับเข้ามุมนะครับ แล้วก็ ใช้ตะปูเจาะ นะครับ ปูปลายแหลม แล้วก็ ใช้สาย cable tie รัดนะครับรัดไว้ก่อนสัก2เส้น หลังจากนั้นก็ค่อยไป รัดกับโครงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มุมที่1ผ่านไปแล้ว มุมที่2กำลังทำการรัดด้วยสาย cable tie นะครับ วิธีการถือว่าง่ายมากครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับ ทำคนเดียวก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ใช้สาย cable tie รัดนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะใช้คลิปก็ได้ครับหนีบไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใช้สาย cable tie รัดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขึ้น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ไปแล้วมุมที่2มุมที่3กำลัง เสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่มุมที่4ก็จะเป็นรูปของบ่อ โอเคครับขึ้นแล้วครับ พับมุมเข้าหากันนะครับปึ๊บแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้ามาข้างใดข้างหนึ่ง โอเคแล้วก็รัดด้วยสาย cable tie นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สงสัย นะครับวิธีการทำก็ สอบถามมาใต้คลิปได้เลยนะครับ เราจะทยอยตอบคำถามให้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะครับสวยงามขึ้นรูป เดี๋ยวเราจะใช้โครงเป็น ท่อ PVC นะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็จะ พาเพื่อนๆทำระบบ ระบายน้ำด้วยนะครับซึ่ง การทำระบบระบายน้ำ ในบ่อฟิวเจอร์บอร์ดก็ยังไม่มีที่ไหนทำนะครับผมทำเป็น เจ้าแรกนะครับเกี่ยวกับการใช้ระบบระบายน้ำแบบสะดือนะครับซึ่งวิธีการก็ง่ายๆ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำนะครับ ก็คือจะใช้อุปกรณ์ เป็น เขาเรียกว่ารูกันซึมนะครับ เป็นรูกันซึม ราคา แล้วแต่ขนาดนะครับของผมใช้นิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่งราคาประมาณ80 บาทนะครับ เราจะเอามาแปะเข้ากับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด นะครับโดยการเจาะรูก่อน เจาะรูแล้วก็เอามาติดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ใช้ ท่อ PVC นิ้วครึ่งในการที่จะ สวมเป็น สลักไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันออกมาไหลมานะครับถ้าเราจะระบายน้ำเราก็ดึงสลักออกนะครับน้ำก็จะระบายออกทันทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเจาะรูเป็น รูระบายน้ำล้นเวลาฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำมันเยอะมันก็จะไหลลงท่อน้ำล้นนะครับ บ่อเราก็จะไม่ท่วมแล้วก็จะไม่ล้นไม่พังนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายโอเคครับนี้ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรูปบ่อแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ดู การนำบ่อฟิวเจอร์บอร์ดนี้ไปใส่ในโครง ท่อ PVC ที่ เราทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการทำโครงก็ไม่ยากนะครับอาจจะใช้ไม้ไผ่ ก็ประหยัดหรือท่อ PVC นี่ครับนี่คือขึ้นโครงแล้วนะครับ เป็นท่อ PVC นะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับต่อไปจะพามาดูวิธีการทำ ที่ระบายน้ำนะครับ เราจะทำยังไงนะครับที่มันจะสะดวกรวดเร็ว เปิดน้ำปุ๊บน้ำไหลออกปุ๊บ นะ รวดเร็วประหยัดเวลาง่ายนี่ครับนี่ครับที่พูดถึงนะครับ ก็คือ เป็นรูระบายน้ำนะครับนี่ครับก็รูกันซึมนะครับรูกันซึมแล้วก็ข้องอนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เราจะต้องปรับพื้นที่ให้มันลาดเอียงก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ตำแหน่งไหนในการเป็นสะดือระบายน้ำ ตรงนี้ตำแหน่งที่ผมจะใช้นะครับ ก็ทำการเจาะรู ให้มีขนาดวงกลมเท่ากับ ท่อนะครับ มันจะมีท่อด้านล่างตรงรูกันซึมนะครับ วงกลม หลังจากที่เราเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราเจาะรูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการทากาวนะครับ กาว ทาทั้ง รูกันซึมแล้วก็แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เพื่อที่ทำการติดลงไปให้มันแน่นนะครับ นี่ครับกาวที่ผมใช้ก็เป็นตัวนี้นะครับ ทำการทากาวรอบๆนะครับ เช็ดพื้นผิวให้มันแห้งนะครับ ไม่ให้มีน้ำไม่ให้มีฝุ่น นะครับ ไม่ให้มีอากาศ หลังจากนั้นก็ ติดลงไปในรูเลยนะครับ หลังจากที่ทากาวเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
นี่ครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับบ่อเลี้ยงปูนานะครับขนาด
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราติดลงไปในรูแล้วนะครับ
ความยาว3เมตร10เซนนะครับแล้วก็
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
ความกว้าง1เมตร68เซนติเมตรนะครับ
เดี๋ยวพา
นี่ครับ
ไปดูใกล้ๆนะครับ
3แผ่นต่อกัน
นะครับ
นี่เป็นระบบสะดือน้ำนะครับ
ส่วน ตรงขอบนะครับ ผมจะใช้แผ่น
นี่ครับ
กันซึมมาแปะทับอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความคงทนถาวร
เดี๋ยวจะเปิดน้ำใส่ทดลองดูนะครับเพื่อนๆครับ
ป้องกันการรั่วซึมนะครับ หรืออาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ
ดูคร่าวๆนะครับ
อันนี้ผมติดไว้เพื่อให้มันทนทานแข็งแรงนะครับ
บ่อฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด
เรียบร้อยนะครับ
ความยาว 3 เมตรนะครับกำลังพอดี
ทำง่ายๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เรามีสลักในการปิดน้ำ
ความกว้างครับ
แล้วก็ค่อยเจาะรูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงที่ทำน้ำล้นนะครับ แล้วก็มีท่อระบายน้ำออกไปนะครับ ด้านข้าง เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับ
ครับ เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ เปิดน้ำนะครับ ลงไปนะครับ
สะดือระบายน้ำนะครับ
น้ำก็จะไหลลงในตรงที่เอียงนะครับ พื้นที่ตรงที่มีรูระบายน้ำก็จะ ไหลลงไปตรงท่อตรงนั้นเลยนะครับ เวลาทำความสะอาดบ่อนะครับ พวกเศษมูลนะครับ ขี้ปูนะครับ